สวัสดีค่ะ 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 ค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 27 แล้วแม่นบ่
ครับผม
27 แล้วก็สิถามปู่ว่าสิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปวัดป่าบ้านมืด หรือว่าวัดปู่เททองมื้อใดนะคะ
ครับ
เพราะว่าแม่ครูก็รวบรวมยอดผ้าป่าเนาะค่ะ ก็สิไปสร้างศาลานั่นล่ะค่ะ เพราะว่ามันบ่ทันแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ทั้งศาลา ให้ว่าเฮ็ดคะกันไปเทิงท้าวเวสสุวรรณนั่นล่ะค่ะ
ครับ
ทั้งประตูโขงเดี๋ยวนี้สามอย่างเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็มาเบิ่ง ช่างเพิ่นก็มาเบิ่งคือกันว่าสิเฮ็ดกำแพงด้านซ้ายมือนะคะ ด้านเขา เพราะว่ามันเก่าแล้วเนาะ ก็ว่าสิทุบออกแล้วก็สิเฮ็ดใหม่ค่ะ ว่าสิเฮ็ดใหม่ อันนี้ก็เดี๋ยวอ่านรายชื่อเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้คุณแม่สงกรานต์ อินทิกูด พร้อมครอบครัว ถวายปู่ 1,000 บาท แม่ครู 300 นัชชา 2 นะคะ นัชชา นัชชา 2 เอาไปนัชชาเนี่ย นาคน้อย เอ แตงโม เกวัน ยิ้มคนละ 100 บาทเนาะค่ะ รวมเป็นเงิน 500 ขอบคุณค่ะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ ครับ ของยิ้มกับ ขอบคุณ แตงโมคนละ 100 เด้อค่ะเด้อ อันนี้ของวัน ทอนมาสาม <laughs> ทอนมา 300 ค่ะ ค่ะ อันนี้ของผ่านทางช่องยิ้มมานะคะ
ใส่ปูครับ
อันนี้ของ อันนี้ทอน <laughs> มันสิหลงกัน <laughs> แม่สะล้อมคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ แม่สะล้อม
น้อยถวายตลอดเนาะค่ะ
ครับผม
ถวายปู่ 1,000 บาท แม่ครู 200 ยิ้ม 200 นาคน้อย นาคน้อย 100 บาทนะคะ รวมเป็นเงิน 1,500
ครับผม
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะเด้อคุณแม่
ขอบคุณครับ
ค่ะ สาธุนะคะ และนี่ก็คือ คุณแม่หนู คุณหนูทิพย์ พิมพ์ชีลองเนาะค่ะ ถวายปู่ 1,000 ให้แม่ครู 200 ให้ยิ้ม 200 นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
สาธุ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะเด้อ เอาไว้ หนักมามันลุ่ม ของวันเพิ่นกำลังเขียนกำลังสีกอยู่เนาะค่ะ
ค่ะ
บ่เป็นหยังเว้าหา
ค่ะ
เพราะว่าหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ เพิ่นร่วมบุญมา
ครับ
แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เอฟซี ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง มื้อนี้เพิ่นก็มาถวายปัจจุปัจจัยเป็นต้นผ้าป่าเนาะค่ะ สี่ห้าต้นเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็สิรวบรวมไว้ถ้าสร้างเนาะค่ะ สร้างทั้งวัดทั้งวามันหลายอย่างนะคะ ที่แม่ครูได้รับมอบหมาย คันเฮ็ดบ่แล้วมันก็คาใจ มันก็ต้องแล้วเป็นอย่างเป็นอย่างไปเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าการที่เฮาสิสร้างมันก็บ่แม่นง่ายๆ เนาะ บ่แม่นเรื่องง่ายๆ ซั่วสร้างเขาสิเฮ็ดได้ก็บ่ธรรมดา ค่ะขุดเสาขุดหยังก็ให้ว่าศาลาก็เสา15ต้นขนาดบ่ใหญ่เด้ค่ะนี่ขนาดบ่ใหญ่ก็หลักล้านเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่ามันหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ
ของก็แพงครับซุมื้อ
ของก็แพงของก็ขึ้นเดี๋ยวนี้ค่ะ
ครับผม
เพราะแม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะ
ครับ
แล้วผู้ใดอยากสะสมร่วมบุญนำก็แล้วแต่ใจเฮาเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ใจใส่ศรัทธามีผู้หนึ่งเป็นตาปลาบปลื้มใจแทนเพิ่นค่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยซื้อเลขแล้วก็บ่ถูกก็บ่เป็นหยังว่าซั่นผมทำงาน ผมได้รับเงินมาผมขอโอนร่วมบุญนำแม่ครูงวดนี้1,000ว่าซั่นสิสะสมบุญไปเรื่อยๆพร้อมครอบครัว
อ๋อครับผม
ผมได้รับเงินนี่ผมก็สิโอนมาคือเก่าก็สิร่วมสะสมบุญไปแม่นว่าผมบ่ถูกเลขก็ตามว่าซั่น
ครับผม ครับผม
ก็น้ำใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็คือเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างไปนำน่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ห่างเที่ยมันก็หวังหลายก็บ่ได้คือว่าล่ะผู้ลางคนมันก็บ่มีโชคทางนี้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดอยากสร้างไปนำเพิ่นก็ว่าผมสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อแม่ครูมีน้อยก็เฮ็ดตามน้อยมีหลายก็สิทำเฮ็ดตามส่วนนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ก็ภาวนาให้เพิ่นครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะแล้วก็ให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำค่ะเอาวันนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่แล้วก็คุณแม่บายศรีเพิ่นก็ส่งตัวแทนมาเนาะค่ะ
ครับผม
ให้นางถุงผ้ามาแทน
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดดอกไม้มางามบ่ค่ะนี่
โอ้
สวยบ่ค่ะเพิ่งเฮ็ดใหม่ว่าซั่นโอ้งามค่ะ
สวยครับ สวย งามครับ งาม งามครับสวยงาม
อ๋อ
สวยงามมาใส่แจกัน
เฮ็ดเทื่อแรกครับ
ไอเดียครับ
นะคะครั้งแรกเด้เนี่ย
ครับผม
อืม
ค่อยเฮ็ดไปนะคะเนี่ย
ครับผมเฮ็ดเทื่อแรกครับพี่น้อง
สวยแล้วก็พร้อมทั้งบายศรีนะคะบายศรีเพิ่นก็เอามาให้ทุกศีลนะคะ
โอ้ครับงามงาม
นี่ล่ะค่ะสวยงามค่ะงามหลายเนาะ
ครับ
ครับ
เนี่ยเฮ็ดได้ดีล่ะขนาดเฮาแต่เฮ็ดได้นี่ช่วยเฮ็ดดูแท้สิงามค่ะ <laughs> สวยงามมากเขาใส่ไปแล้วใส่แก่กันเด้อจ้ะดอกไม้มื้อแลงอันนี้ก็บายศรีก็แม่นของเพิ่นนะคะเพราะว่ารับปากกับปู่ไว้ว่าสิเฮ็ดมาตลอดทุกศีลนะคะ
ครับ <chuckles> ครับผม ครับผม
ค่ะแม่ครูก็เลยเอาขึ้นให้ทุกศีลมื้อนี้วันโกนเนาะค่ะมื้ออื่นเป็นวันพระ
ครับ
ค่ะก็ขอให้เพิ่นโชคดีนะคะให้เพิ่นมีโชคมีหมานร่ำๆรวยๆนั่นล่ะค่ะไปนำกันสาธุให้โชคๆหมานๆ
สาธุสาธุครับ
เฮงๆรวยๆงวดนี้ก็ได้
อืม <chuckles>
เออ
ยายฝากมาถามปู่ด้วยนี่
ค่ะ ยายบายศรีก็คือเก่าฝากถามปู่คือเก่าแม่นบ่งวดนี้
จ้า
สิเปลี่ยนแปลงบ่ว่าติรึสิเว้าความเก่าดอกไม้ดอกมะลิงามหลายนั่นเด้อลืมใส่แว่นอีกละ
ดอกเดี๋ยวก็นั่นแล้ว
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่เต่าปู่พุ่มปู่บุญภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซ่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าบริเวณแถบนี้มารับเอาขันปัจจุปัจจัยที่ลูกหลานร่วมสร้างแล้วก็อวยพรให้ลูกให้หลานดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะคะเจ้าค่ะ เออ ว่าจังไรเนาะเมื่อมีว่าเป็นกลางคืน
สาธุ สาธุปู่ เป็นจังไดล่ะปู่
มันเป็นตาราง
เออ
เป็นตาราง อ้าวนี่มันสะกดจังร่ำอะไรกับพ่อ เป็นตาราง เขาว่าเมื่อคืนเนี่ยยินบอกผักเขียเออว่าเป็นบ่ เออ นางตาลุงเขาว่าเฮ้อเฮ้อว่าจังคือ
ครับปู่
ว่าไปเปิดจะฟังอยู่ไรเนาะ ผู้บ่เคยได้ยินหัวกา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 ว่าเคยมาหัวแห้งเลย โอ้ยหัวถ่วงหนังเขา พอนางฟังบ่เคยหัวกากากาเด้อพอฟังหนังนี่ว่าค่ะ ไม่บ่ยินเสียงหนังบ่ยินแต่เสียงบักเสียงเออกับอีนักกองก่อน ว้าหัวเขาดักขอดเนี่ย เพราะว่าเมื่อจากของกับมืออยาก ดักหัวเขาดักขอดออกมาดักงอกงอก คือกันล่ะกับอีนั่งกองก่อนเขากับของง่าหมด ไอ้เขาผู้อื่นไปจะดักหัว เขาดักขอดหัวรานเนาะ เออตีผู้อื่นน่ะ ว่าทางตีเขากระดอกกระเดี่ยเนาะอีนั่งหลังให้ตีค่ะ ตีว่าเขาหัวราน ป้าเป็นแต่รูปดีเนาะว่าค่ะ จักเป็นหยังเราบ่ถือกับคนหัวราน เนาะโอ้ยบ่มันพอแล้วอีนั่งหลาวะ
อันนี้ของนางถุงผ้าค่ะ
เออ อันนี้ของอีนางถุงผ้ามาแล้ว มาร่วมถวายอีพอสักการะบูชาวันถึงวันพระผู้ขาบ่ละบ่เว้น เฮ็ดบายศรีมาถวายอีพอเฮ็ดดอกหมอกดอกไม้จัดมาเรียบร้อย โอ้มางามแท้หลัง สวยงามอร่ามตา ดูแล้วเด่นตาดูแล้วสบายใจ นี่แหละ ผลบุญผลศีลทานอันนี้ก็ได้คือกันแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ถามว่าอีร่างหลาทุ่งผาพอถือมีโชคบ่มีพอสิให้รางวัลกันทั้งว่า ให้รางวัลอีร่างทุ่งผาไปแล้ว ถามว่าให้ไปแล้วมันถือบ่พอถือ ถือก็แปลว่าเอาจังคืออีร่างทุ่งผา ไม่เมื่อไรมาหาพอเออจังหวะจังหวะ นะ คือว่าเขาอีร่างบ่ายถืออยู่
ค่ะอันนี้ของ นางบายศรีค่ะ
น่ะเรื่องบอก
แม่บายศรี
อีร่างบ่ายคือมาต่อรองพอนะ
จ้า
พอว่าคือว่าวิตายได้พอว่าไม่เงินเถิดมาเพิ่มได้ว่าค่ะ เบามากดีๆพอมันแน่นอนบอกว่าค่ะ นางบ่ายถือว่า เออคู่ค้ายก็ถูกต้องว่าเออพอว่าขันถือเนาะ
เอาก็คืออีนางบ่ายคือ แม่นว่าตู่บ่มากแต่ได้ยินเสียงพอคือเก่านะลูกเนาะ ได้ยินเสียงพอคือเก่าได้ฟังอีพอเว้าก็มีความสุข ได้คือได้ถามพาลูกพาเต้าขึ้นไป ก็เป็นบุญบารมีนะลูกเนาะ เอาอายุหลายแล้วอีนางบ่ายคือมันเฒ่าค่ะ เฒ่าลูกก็ว่าได้เด้อ ข้างโก๊ะข้างโกยว่าค่ะ พอต่ออายุให้แล้วก็งามว่าค่ะ อายุ 92 ปีมันบ่ลูก เอาจังคือ เอาจังคือ คือต่ออายุ ต่ออายุให้อีนางบ่ายคือ ให้มีทางได้คือได้ทาง ทางพุทธศาสนาคือต่อไป เอาก็คือพอคือต่ออายุให้เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะเนาะของอีนางบายคือได้จับปีว่าซั่นว่า เอา 97
97 ปีติปู่
เอา 97 ปี เก้าเจ็ด แม่น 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 เอา 97 แล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ให้ต่อได้ 97 ข้างหน้า เกินนี้ได้บ่พอ บ่ได้ 98 ได้บ่พอ บ่ได้ พอ 99 ได้บ่ บ่ได้คือกัน เอา 97 แล้วลูกเด้อ
ค่ะ
97 นะปู่เนาะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดท้าย
อันนี้ของพี่สาวที่เป็นปู่เวทค่ะ
อันนี้ของอีนางหลังนั่นว่ะ
ค่ะ
ถวายปู่ท้าวเวสสุวรรณ อ้าว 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 ดื้อ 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 จะมีโชคนะ ฝากไป 97 เหมือนกันนะลูกนะ
ค่ะ
ฝากไปให้ 97 แล้วลูกเด้อ
ค่ะ
จังสิปลดเปลื้องหนี้สิน ข้าจังสักว่าปลดเปลื้องหนี้สินเนาะ อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะช่วยนะลูกนะ ของใคร
จ้า FC
อันนี้ของอีนางรัฐะ เป็นหยังมาแหกคอแท้ เอาน้ำมากิน
น้ำ
เป็นหยังบ่ให้เว้า ไม่คือบ่ธรรมะหรือเปล่า
มันแซ่บ มันแซ่บ
มาขังมันเลย
มันแซ่บอ่ำเป็ดพ่อแขกวะเนาะ
จังหวะนี่ล่ะ คือกระบูนบ่
<laughs>
จามเป็นยัง จามเป็นคือ รอกินน้ำบักพร้าวคือ
<laughs>
นะ
จ้า
ครับผม
เห็นบ่
อืม
เออ อันนี้อีนางมาค้าขายเลย เขียนร้ายคือร้ายเขียนเรียบร้อยนะลูกเนาะ
ครับผม
เออ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกคนนะลูกนะ เจริญเจริญ
สาธุ สาธุ